สวัสดีครับ พบกับช่องนเชิญ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับในการอธิบายนะครับ ระบบนะครับการแจ้ง เตือนนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับ โดยที่ เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่ในรถ MU-X ในรุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่น Ultimate นะครับ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ก็เป็นระบบนะครับที่ช่วยเสริมนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในกรณีที่คนขับนะครับ เปลี่ยนเลนนะครับ โดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว นะจะมีเสียงเตือนเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะทำงานคู่กับกล้อง นี่ทางด้านนี้นะครับ กล้องคู่ทางด้านหน้านะครับ ที่ เขาตรวจจับ เส้นนะครับ เส้นเลนถนนอยู่ นะครับ แต่เขาจะมีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือจะมีความเร็วนะครับ ตั้งแต่นะครับ 60 กิโลเมตร นะครับ ความเร็วที่ 60 นะครับ ไปจนถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเราขับรถตรงไปปุ๊บแล้วเราเปลี่ยนเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีเสียงแจ้งเตือนมาเลย นะครับ ทีนี้ ระบบเนี้ยมันถูกตั้งค่านะครับ และเปิด การใช้งานนะครับ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น ระบบที่มีเสียงเตือนนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเลน แต่ถ้าเราต้องการจะปิดเสียง นะก็สามารถเข้าไปเซตนะครับ ได้ที่ นี่เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ถ้าต้องการจะปิดนะครับ เข้าไปปิดยังไงนะครับ ปิดเสียงเตือน กดตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ นะ กดไปเรื่อยครับ ที่หน้าจอสไลด์นะครับ นี่ให้เห็น ฟันเฟืองครับ ตั้งค่า แล้วก็มากด ผมนี้ นะครับ ตกลงกึ่งกลางนะครับ เพื่อเข้าไปเมนูตั้งค่าต่างๆ แล้วก็กด ลงมาเรื่อย ไปจนถึงระบบการตั้งค่าระบบช่วยในการขับขี่ แล้วก็ตกลงเข้าไปครับ นี่กดนี้ นะครับ ตกลงเข้าไป นะครับ แล้วเราก็ไปเลือก ระบบ เตือนการออกช่องทางเดินรถ นะ แล้วเราก็ตกลงเข้าไป ตกลงเข้าไป จะถามเรานะครับ อันนี้คือค่าจากโรงงาน ก็คือจะเปิดเป็นการใช้งานอยู่ ถ้าเราต้องการปิดเสียง ก็คือปิดการใช้งาน ก็กด นะครับ กด แล้วก็ยืนยันนะครับ ก็คือตกลง เพียงเท่านี้ครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นไฟสีส้มนะครับ เป็นรถ แจ้งเตือนออกนอกเลนเนี่ยออกนอกเลนเนี่ย ก็คือเป็นรูปออฟ นะครับ หลังนั้นเราก็กดออกสิ้นสุด นี่สิ้นสุด นะครับ ทีนี้เวลาเราขับรถก็จะไม่มีเสียงเตือนแล้ว เพราะเราไปปิดระบบเขาไว้นะครับ สมมติผม ดับรถ แล้วก็สตาร์ทใหม่ นะครับ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ เมื่อเวลาที่ผมสตาร์ทใหม่นะครับ ก็ยังปิดการใช้งานอยู่ นะครับ ปิดการใช้งานอยู่ ทีนี้นะครับเราต้องการเปิดก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม ตกลงเข้าไป ตั้งค่า แจ้งเตือนออกนอกรถนะครับ แล้วก็ระบบการเตือนออกช่องทางในรถ แล้วก็ไปเปิดการใช้งาน ตกลง สิ้นสุด เท่านี้เองครับ การ เปิดระบบการใช้งานก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ ต้องการจะปิดเสียงนะครับ ก็ทำ นะครับตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในการ ปิดและเปิดนะครับ ระบบการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ในรถ MU-X นะครับ สวัสดีครับ